จะว่าไปมีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มาถามผมเยอะแยะเหมือนกันนะครับว่าไลลา กัญญา ตะวัน แล้วก็ไอเด็กเป็ดอ่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ รักเรียนครับ รักเขาชื่อรักเรียน อ๋อ หายไปไหน ใช่ไหม อาจจะฟังดูโหดร้ายครับ แต่คำตอบคือ ตาย ตายหมดแล้ว ถึงตัวเกมจะไม่มีภาพให้เราดูสาเหตุการตายตรงๆนะครับ แต่เราเห็นฉากนี้มาแล้วครับ ก็คือฉากที่ทุกคนเหมือนกับว่าเป็นศพของทั้ง4คนครับ นอนกอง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 กันอยู่ แล้วก็ดวงวิญญาณเนี่ยกลายเป็นเงาดำด้านมืดไปแล้วครับ เพราะว่าการที่ราตรีปรากฏตัวขึ้นมาก็หมายความว่า4คนนี้เนี่ยต้องติดอยู่ที่นี่อย่างต่ำคนละ10ปี เพราะว่าทุกๆ10ปีเนี่ยโรงเรียนวิถีศาสตร์ต้องส่งเหยื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ไม่ใช่แมนยู ไม่ใช่ <laughs> ก็คืออย่างต่ำก็คือคนหนึ่งต้องอยู่10ปีครับ แล้วถึงจะมีคนหนึ่งมาเรื่อยๆ หมายความว่าถ้ามีคนต่อไปมา ไอคนก่อนหน้าก็น่าจะมองเท่งไปแล้วละครับ10ปีผ่านไปเนี่ยนะ ยิ่งคนแรกนี่หนักเลย40ปีครับ คนแรกคือกัญญา กัญญาอยู่นี่มา40ปี รอดได้ก็บ้าแล้ว <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ผม คิดขึ้นตามความเป็นไปได้นะครับ แต่มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่น่ารอด มีคนถามเยอะนะ กัญญาผู้หญิงผู้ชาย คำตอบคือแน่นอนครับ ผู้หญิงครับ <laughs> เนื้อเรื่องก็บอกอยู่ไม่ต้องถามหรอก แต่พูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็คงสงสัยว่าผมรู้ได้ไงว่า กัญญาเป็นเหยื่อคนแรกของการสังเวยนักเรียนให้ปีศาจ คำตอบคือเดาครับ แต่ มันมีฉากหนึ่งในเกมที่เราได้เล่นเป็นกัญญาด้วย อาจจะสังเกตได้ยากหน่อยครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้เนื้อเรื่องดีอะไรเล่นรอบแรกก็งงๆ แต่ฉากนี้เลยครับที่เราได้เล่นเป็นกัญญาแน่นอนอ่ะ คือฉากที่กัญญาเดินผ่าน ไลลาไป เพราะว่าไลลาตายแล้ว แล้วก็เดินผ่านเด็กอีกคนนึงไป แต่ก็เดินผ่านไปครับจนมาถึง คนสุดท้ายที่กัญญามาเจอก็คือราตรีครับ ราตรีบอกว่าฉันจะลองอีกครั้งนึง ฉันจะยังไม่ยอมแพ้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ทำให้กัญญาเนี่ยคอยช่วยเหลือราตรีมาตลอดครับ เพราะว่ากัญญาเนี่ยรู้ว่าตัวเองไม่รอดแล้ว ตามเนื้อเรื่องกัญญาก็คงไม่ใช่เด็กโง่เลยน่าจะฉลาดพอสมควรครับ น่าจะรู้ว่าตัวเองไม่รอดแล้ว เนื่องจากเห็นเหยื่อในปีอื่นๆเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมา หมายความว่าโลกภายนอกก็ผ่านไปหลายปีแล้ว ตัวเองไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ เลยมาคอยช่วยเหลือราตรีดีกว่าครับ คือทำทุกอย่างให้ราตรีรอดอ่ะเสียสละตัวเอง เอาขวานไปไล่สับตะวันก็มาแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ข้อมูลพวกนี้นี่ผมเดาเอาเองล้วนๆนะ แล้วก็กัญญาเนี่ยบอกเลยว่าพระเอก ก็เนื่องจากว่า part ที่แล้วเนี่ยผมโชคดีเกินไปครับทำให้ชนะไอปีศาจแดงได้ง่ายๆเลย คือไปบวกกับมันกี่รอบกี่รอบก็ชนะ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ ผมเลยไปถามคุณเมโกะที่เป็นคนสร้างเกมว่าจริงๆแล้ว end นี้เนี่ยมันมีไหมฉากจบที่เราจะแพ้ปีศาจแดงเนี่ย เขาบอกว่ามีครับ แล้วเรามันที่สำคัญคือมันมีโอกาสแพ้มากกว่าโอกาสชนะ <laughs> แสดงว่าผมโชคดีเกินไปใช่ไหมคือแบบ ฟาดกับมันยังไงก็ชนะ รอบนี้ต้องแพ้ให้ได้ครับ ฉากจบที่เรายังไม่ได้ครับ เหลือค้างคาไว้อันหนึ่งมา รอบนี้ขอแพ้นะเว้ยปีศาจแดงตีกันอย่างนี้เลย จะแพ้จริงเหรอเอ้ยเอาว่ะ เหมือนจะแพ้ เหมือนจะแพ้ ตาย ตาย แพ้ไหม ชนะเดี๋ยว ต้องเอาใหม่ ตีแพ้เหอะขอแพ้นะนายรอบนี้ ไม่ใช่ชนะ มาใหม่มาใหม่รอบนี้ตีรอบนี้น่าจะ ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้วเหรอมาอีกรอบมาปีศาจแดง 1-1 ไหมเขาบอกให้ตีข้างหลังเว้ยแล้วเราจะเลื่อนไม่ลดแต่อันนี้ผมตีข้างหน้าจะแล้วนะมันก็ยังไม่ฆ่าผมอ่ะดูดิเล่นกี่รอบก็ชนะวะ ตาย เอ้ยเอ้ยลดเลือดลดเลือดลด ตายปีศาจแดง เอาว่ะเอาว่ะตายป่ะตายป่ะตายป่ะ ราตรี เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว Normal End Sacrifice Girl เอาแค่นี้ แค่นี้เหรอ คือคำว่าแค่นี้ไม่เท่าไหร่แต่มัน normal ยังไงวะตายห่า <laughs> นึกว่ามีฉากเพิ่มเติมอะไรที่แท้ก็ ตายอ้าวสั้นไปปะสั้นสั้นไป สั้น2 นิ้วเลยเกมนี้ ก็คือจบที่การโดนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ถล่ม พาไปเตะบอลตาย โอเคสำหรับเกมนี้ก็คงหมดแค่นี้ครับ จริงๆแล้วขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเล่นจบทุก ending เรียบร้อยแล้วไม่มีค้างคานะครับก็ปิดตำนานโรงเรียนวิถีศาสตร์ไปเพียงแค่นี้ครับเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้คุณเมโกะสร้างเกมดีๆต่อไปนะครับ จะคอยติดตามผลงานสำหรับหลายๆคนที่ชอบเกมนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปกดไลค์เพจของคนสร้างด้วยนะ ก็ลิงก์เดียวกับลิงก์โหลดเลยครับ เป็นอะไรที่ดีครับ จะได้มีกำลังใจในการพัฒนาผลงานต่อไป เราจะได้เห็น A2 เป็นพระเอกบ้างแน่นะ <laughs> ไม่มีแล้ว คงไม่มี โอเค หมดแล้ว บ๊ายบาย ไปจริงๆล่ะ